ครับผม
โรจน์ Channel เจอกันอีกแล้วครับผม 2504
แม่นบ่ครับ
ครับ
นี่ครับ
อู้ยว่าวหลายใจห่างครับผมว่าวหลายบ่ต้องห่างครับนี่
เฮ
นะ
้
โรด
ยน้องครับน้องพี่น้อง
ฟิชชิ่งเป็นนี่แหละครับผมโรดฟิชชิ่งครับผม
ครับผมดู
อุ้ยพวกนี้แอบซ่อนครับแอบซ่อน
ลายครับดูลาย เบื้องลายจะจะ
เล่นลักลี่ครับเล่นลักลี่ผมนำท่านละ
ครับผม
ลี่เป็นลี่ครับ
นี่ครับผม ดูลายครับ
เพิ่นนี่มักสลามเด้อครับเด้อพี่น้องมักสลามเด้อครับเด้อ
แม่นครับ เบื้องหน้าตามันครับว่ามักสลาม
ครับหน้าตามันครับมักสลามหน้าตาบอกว่ามักสลามเพิ่นว่า
<laughs> หน้าตา แม่นครับนี่หัวครับ
เอ้ย
หัวแข็งปกปก
ครับเนื้อแน่นๆนะครับเด้อเนื้อแน่นๆ
นะครับเนาะ
รู้กันรู้กันเนาะ
ดูกันครับ
ทั้งประเทศเราประเทศอื่นด้วย
นี่ครับ
ครับ
นี่ครับ
ลุงโรจน์ Channel
ใหญ่นะครับหัวใหญ่กว่ากำปั้นอยู่นี่
ปล่อยลุงโรจน์ไอ้พาไปเมื่อเช้านี่ครับ
ออกหมาย
ออกหมาย
ผ่านอย.นะครับเนาะถือว่า
ครับพอลูกกับบ้านเคยฟาดแต่เทือกัด ก็เลยไปน้ำเพิ่นไปเป็นหมูเพิ่นครับ
แม่นครับผม
ไปตั้งให้เพิ่น
แม่นครับ อ่ะ
อ่ะ
ครับ
โอเคผม
เพิ่นลงน้ำก่อนเนาะ
ครับผม
ครับผม
สดๆนะครับเนาะนาทีเดี๋ยว
นี่ครับ
ให้เบิ้งนะครับผมนี่ของแท้ครับ
ตัวมัน นี่ครับ ของแท้ครับ
อุ้ย
นี่ครับผม
คูบ้า
MX 500ครับผม
โอ้ยของแท้ครับผมนี่
นี่ครับ นี่ครับ
ขอบอกปิดเบรกตายครับผมฟัดอย่างเดียว
ปิดเบรกตายสับอย่างเดียวครับผม
ครับผมนี่สองหลังนี่เอามาแล้วครับแต่ว่า
นี่ครับ
อันนี้คือของเพิ่นนะครับเด้อ
ครับผม
ของเพิ่นเฮ็ดให้ครับ หมายถึงว่า แต่ก็ว่าของเพิ่นเฮ็ดให้นี่คือเบ็ดนี่ครับนี่
ครับผม ครับเบ็ด
ครับ
ครับ
อีกหม่องนึงผมสั่งมาคันมันนี่
แม่นครับ
อันนี้ก็อีกหม่องนึงคือของเตี้ย
ครับผม
นี่ของเตี้ยของป๋านะครับเนาะของป๋า
แม่นครับ นี่
ที่ผมนับถือ
ครับผม
ก็นับถือทุกคนนี่เราต้องก็นับถือแบบอีกแบบนึงนะครับเนาะ
คนละแบบเนาะครับเนาะว่าง่ายๆแม่นครับผม
ครับคล้ายๆก็พอนี่แหละครับ นี่ของเพิ่น
นี่ครับ
ผมสั่งเอาเงินไอ้เพิ่นอยู่นี่ไอ้เรียบร้อยแล้วผมอยากได้อีกอยู่เลย
ราคา ก็สู้ได้แล้วครับเนาะ
อยากได้อีกอยู่แต่ว่าหาก่อนครับหาก่อน
ครับผม
หาความเล่าใจสิก่อนครับผมให้มันเล่าใจสิก่อนจึงหาไหม
นะครับ ซื้อมาใหม่ๆก็เจิมนะครับ
นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับผมนี่
นี่ครับผมอีกตัวหนึ่งครับ
ครับ
ตัวนี้ก็กูบ้า FX 500เหมือนกันครับผม
ครับ ครับผมแต่ว่าอันนี้เบิ่งข้างๆเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ครับ
อันนี้ผมเฮ็ดเอาเองผมนะครับนี่แต่ว่าอันนี้ของป๋าเพิ่น
ครับผม ครับนี่ครับ นี่ครับตัวนี้ของป๋าเพิ่นเนาะครับเนาะ
อันนี้ผมผลิตเองครับผมนี่
ครับตัวนี้ครับผมนี่ ผลิตมาเดี๋ยว
ครับ
ครับนี่ครับผม
ตัดนะครับเด้อนี่เด้อพี่น้อง ตัวเก่าครับผมใช้ตัวเดิม
นี่ครับ
ตัวเดิมตัดต่อใหม่
ตัดต่อเดี๋ยวสองช่วงบ่ครับ
ตัดหนึ่งครั้งต่อ
หนึ่งครั้ง
เหล็กนะครับเนาะมีเหล็ก
มีเหล็กนะครับเนาะ
ตัดอีกก็ใส่เหล็กอีก4แท่ง
ครับผมย่างละสี่แท่งครับ
แล้วก็มาตั ดตรงนี้อีกหนึ่งใส่เหล็ก
ครับผม
แล้วก็ใส่กระดูกสันหลังเข้าไป
ครับเสริมเขาเอิ้นว่า
เสริม แล้วก็
ตัดปลายอีกบ่ครับนี่ครับ
แล้วก็ตัดปลายอีกครับนี่
ครับผมบริษัทตัดปลายบ่นี่
ครับ ครับตัดครับผมตัดละเอียดใหม่เลยครับเด้อ
โอ้ นี่ครับปลายนี่แต่ว่าลองสับมาแล้วครับบ่มีปัญหาครับปลาย
ตัดละเอียดใหม่ นี่ครับ
ผ่านเนาะครับเนาะ
ครับนี่ครับหน้าตาครับผมนี่
นี่ครับ
หน้าตานี่เลยครับผมสับมาแล้ว
นี่ครับ สับมาแล้วถือว่าผ่านเนาะครับเนาะ
ครับผม ถือว่าผ่านครับนี่
นี่ครับแบบนี้เลย
แต่ว่าก็ลอกนะครับเด้อสำคัญคือลอกนะ
แมนครับขันลอกบ่ดีเอาปลาบ่ได้คือว่าแหละครับผม
ครับแมน
แมนครับ
ผมเคยสับอยู่ครับลอกอันหนึงแบบหนึ่งครับ
แบบครับ
ลอกนี่บีออกครับผมนี่
ครับเดี๋ยว
บีออกจากกันเนี่ยนี่สร้างเหตุนะโอ้โห สาเหตุมาให้กัน
แม่นบ่ครับผม มีบ่ได้นะครับ
ไอ้ผมตายบ่ได้เกิดโดนครับกับตัวนั่น
โอ้ครับผม
แต่ว่าผมก็เบิดไปหน่อย 2,000 ผู้
โอ้ยเบิดไป 2,000ครับผม
โอ้ ที่เขากินบ่ดีบ่
แม่นครับ
เจอของป่าเข้าไปครับผม
นี่ครับ เจอของปลาเข้าไปครับราคาสู้ได้ง่ายๆเลยครับผม
นี่ อู้ห
จับต้องไดู้บ่มีปัญหาครับ นี่ครับวัดปลาสะดูใส่นี่แบบจังๆเลยครับ
ผม ว่าเกิดมาชาตินี่ผมสิจากโลกไปโดยที่ บ่ฮู้จักคนที่มีเมตตาแบบของแพงๆแบบนี้ครับ
แม่นครับผม
แพงเลยครับเนี่ยครับเป็นตั้งราคาก็คือหลักพัน
แพงเลยนี่ครับ
2,000 3,000 ขึ้นหมดเลยครับนี่
ผมเบิ่งเนื้อผ่านะครับเนาะ
ครับ
ขายน้ำร้านกันคือ
นี่ครับ
มีหลักพันขึ้นครับผม
เนื้อผ้าแล้วก็เบิ้งแนวนี้เลยครับผมนี่
นี่ครับการ
บ่ว่าแต่เนื้อผ้าครับ นี่ครับบ่ว่าแต่เนื้อผ้าเลยครับลอกครับผมนี่
นี่ครับ รอครับผมนี่ครับ
ครูบา 500ทำงานหนัก
โอ้ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าจิ๊บจิ๊บซ้ำนี่ครับผม
จิบจิบครับผุดครับ
ป๋าบอกว่าจิ๊บจิ๊บซ้ำนี่
ดูเขี้ยวมันครับ
วาง 4 โลจิ๊บจิ๊บป๋าว่า
แม่นครับผม
3 โล 4 โลจิ๊บจิ๊บเลยครับผม
อุ้ย อุ้ยดูเขี้ยวมันดูเขี้ยวมัน เขี้ยวมันเนาะครับโหดขนาดเนาะ
โอ้ครับผมโตครับผม
นะครับตัวครับ
โอเคครับผม
อ้าว นี่ครับ ตัวนี้เลยครับบิดเบรกตายเนาะครับเนาะ
ครับผมโอ้ย
บิดเบรกตายครับผม ผ่านขนาดได้ครับนี่
โอ้ครับพี่ลึกอีหลีนั่น
ครับใส่นี่
ขออยากให้บอกใส่กันเลยครับของดีบ่มีเอ็ดให้จิตใจเขากังวลครับว่ามันสิขาดสิพังปลาสิเจ็บถิ่มบ่
ใส่นี่ แม่นครับผม
ของแท้นี่คือ อยู่นะครับ
คันได้คัน
ป๋าส่งมาให้หลานเพิ่นว่างหันนี่นะครับผมเพิ่นให้คนงานเพิ่นส่งมาให้
ครับผม ครับ
ก็เลยได้ออกโล่งครับออกโล่งกันเด้ๆนะครับนะ
นี่ครับออกลูกนี่ครับผม
อันนี้ออกโล่งครับตัวมัน
นี่ครับตัวมัน
ครับ
ออกลูกก็สมใส่อยู่นะครับเนาะต้องว่าแบบนั้นเลย
สมใส่ อยู่ครับสมใส่อยู่เดี๋ยวผมให้เบิ่งอีกแบบนึงครับผม นี่นะครับนี่เลยครับ
นะครับผม
นี่ครับ นี่ครับผม
ครับ
นี่นะครับ นี่เลย
นี่เลยครับผมนี่
ครับผมเหยื่อพร้อมนะครับ
เหยื่อพร้อมครับนี่ครับเหยื่อครับผม
นี่ครับ
ครับผม
ของป๋าโอเคครับผมนี่ โอ้ บ่จอดบ่ได้แล้วไม่จอดไม่ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้แล้วครับผม
อันนี้เพื่อนครับผม เอ้ย อันนี้เพื่อนฮักครับผม
ตะหมานมาพอดีตะหมานมาพอดี
อันนี้เพื่อนรักครับผม
ครับผม
เอาเก็บก่อนเถอะลูก เดี๋ยวขอได้น้อยนึงครับผม
น่า
สิไปไหนคือเรื่องมัน
โอ้ลายเนาะ
ครับบลึก หล
วันงูอ่างเนาะ
ี ตัวที่สอง
โอ้มองไงเนี่ย
จะเต็มตัวที่สอง
ครึ่ง
เทิงผู้
นั่น
โอ้ยวัดจนด่วนผมคิ้วจะไป เป็นด่วนให้ละลำไหมพุ่น
ตานี่แล้วสมัย
วิชาคือกดคนแท้
ว่อนอยู่นี่นะนี่มองแยกนี่
มันคือกดคนแท้เฮ้ย